โอ้ ดูดินี่นะ
กล้วยครับ กล้วยครับอร่อยอร่อยใส่นมใส่น้ำตาลนิดหน่อยอร่อยอร่อยกล้วยครับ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 อร่อยอร่อยใส่นมใส่น้ำตาลนิดหน่อยอร่อยอร่อยกล้วยครับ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 อร่อยอร่อยใส่นมใส่น้ำตาลนิดหน่อยอร่อยอร่อยกล้วยครับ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 อร่อยอร่อยใส่นมใส่น้ำตาลนิดหน่อยอร่อยอร่อยกล้วยครับกล้วยครับ ขอบคุณมากครับคณะการ
เดี๋ยวไปจะเก็บกดนะครับ
หมดเวลาแล้วครับ
เรานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะก้าวไปเป็นพี่สตาฟในปีต่อๆไป ปี 60 61 62 เพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝากให้กับน้องๆด้วยนะครับ ในการไปฝึกรุ่นต่อๆไปนะครับ พี่ๆสตาฟนะครับที่ทำการเช็คใบลงทะเบียน เช็คใบลงทะเบียน นะครับ เดี๋ยวเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะประชาสัมพันธ์ให้น้องๆเอามาคืนได้ ตอนนี้เขาวิสาเอามาคืนแล้วนะครับคณะอื่นๆ